ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อันนี้หน้าถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเด้อยืนให้ดีลูกยืนให้ดี ดูเนี่ยมันหนึ่งถ่ายรูปแล้ว ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
สวัสดีครับ สวัสดี ไลฟ์สดนะครับผม ทุกคนเลยครับ วันนี้เข้ามาทักทายแป๊บหนึ่งนะ วันนี้มางานนะครับ ไม่ใช่งานลิเกนะ เป็นงานงานบวช งานบวช แล้วก็ มาแวะกินข้าว สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ เป็นไงบ้าง เมื่อวานนี้มีใครได้ดูละครบ้างครับ สวัสดีแม่ปุ๊นะฮะ สวัสดีน้องแนน สวัสดีพี่ พัชระ นะครับผม เมื่อวาน อี พี แรกนะครับ พี่ฟ้ากินอะไร อ๋อ กิน กินต้มยำ นะครับ สวัสดีครับ พี่สาวดาว พี่วิชาญ เป็นยังไงบ้าง อย่าลืมนะ จันทร์ถึงศุกร์ หกโมงสี่สิบห้า นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่เพน สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ละครตอนแรกเพิ่งออนไปนะ ใครได้ดูวิชาญบ้าง ทีนี้มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆนะ บอกเลย ฮาด้วย นะครับ ฝากติดตามละครด้วยนะครับ คุ้งเสน่หา ช่องเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์ หกโมงสี่สิบห้า สวัสดีครับ ครูจุนะครับ สวัสดี คุณพี่ธนิยา พ่อบอกเหมือนประกาศเลย อ๋อ วรศรีนะฮะ สนุกจ้ารอดูละครค่ะครับผม จันทร์ถึงศุกร์ เมื่อวัน เมื่อวานนี้เป็นตอนแรก เป็นตอนแรกนะ ก็ฮาแล้วเป็นไง ตอนแรกก็ฮาแล้ว คิดถึงพี่ข้าว พี่วิชาญจ๋า ว่ายังไงจ๊ะ สวัสดีครับ พี่เก๋ พี่หลิน คิดถึงแม่ปี๊ดนะครับ ขอบคุณแม่ปี๊ดด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์ซื้อกับข้าวมาหา มาให้ลูกกินนะครับ อร่อยมาก กั้งอร่อยมากเลยนะแม่ อร่อยจริงๆเลยแบบกินสองวันเลย พี่วิชาญหล่อมวก เดี๋ยวจะได้เห็น เยอะกว่านี้อีกด้วยนะ สนุกด้วย น่ารักด้วย พูดแค่นี้ดีกว่า สวัสดีครับคิดถึงทุกๆคนนะครับไม่พลาดครับผมฝากด้วยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้งานลิเก น้องแนท คิดถึงนะครับพี่โน่กับพี่วิชาญใครฮอตกว่ากัน โอ้ น่ารักทั้งคู่เลยดิ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่หลายๆคนช่วยกันแบบไปคอมเมนต์ให้โน่นะแล้วก็แคปรูปแคปภาพต่างๆลงมาให้เยอะมากเลยตอนนี้ รับชมย้อนหลังได้ อ่าในบักกะบูอะครับตอนนี้ก็มีย้อนหลังแล้วนะชมชมตอนนี้ชมย้อนหลังได้แล้วนะครับแล้วก็คือมันจะฉาย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงสี่สิบห้า แล้วก็ตอนเที่ยงคืนก็รีรัน เที่ยงคืนก็จะเป็นรีรันอีกนะครับ ฝากด้วยนะครับ คิดถึงพี่โนกคิดถึงนะครับ คิดถึงน้องเบียร์ หล่อไหมอ๋อขอบคุณมากเลยครับได้ดูเปล่า รู้ สวัสดีครับพี่ชายไอดอลของน้องนะครับพี่หนึ่งจักรวาลนะครับ รักและเคารพพี่ชายมากๆเลยนะครับดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ก็ไม่ได้เข้าไปหาพี่ชายเลยอยากเข้าไปหามากเพราะว่าน้องเพิ่งหายป่วยจากโควิดกัน นะเพิ่งหายกันหมด นะครับ เมื่อคืนแคปเกือบสี่ร้อยรูปดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ชายพี่สาวด้วยแล้วก็หลานด้วย หลานสาวมินมินนะฮะ สุดหล่อสวัสดีคุณเพื่อนเอ็มนะครับผม สวัสดีพี่แอนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โชคดีที่เป็นแล้วก็ไม่ได้หนักมาก ได้เลยครับพี่ชายเข้าไปหาพี่ชาย น้องเพิ่งหายโควิดได้ สามสี่วันละ ตอนนี้กำลังไปงานบวชนะครับไปหาพ่อเอก กำลังไปหาพ่อเอก นะครับ ป้าดูละครอ๋อมันมีอีกหลายตอนเลยครับป้าวันคุณเพิ่งเสนอเป็นตอนแรกเอง สวัสดีครับ วันนี้วันนี้เป็นงานเหมือน โต๊ะจีนจัดโต๊ะจีนเฉยๆครับแม่ เมื่อคืนแคปเต็มแบบเต็มเต็ม stream โอ้ยขอบคุณมากเลยครับส่งรูปมาให้ดูกันด้วยนะ ฝากไปคอมเมนต์ฝากไป เชียร์กันด้วยนะครับไม่ว่าจะเห็นรูปโน้ตที่ไหนนะเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับเพื่อแบบเป็นพลังแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นแรง ผลักดันให้กันนะครับ พรุ่งนี้เล่นลิเกที่ ปทุมใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่พรุ่งนี้ประชุม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้แสดงลิเกที่ปทุมถ้าหากว่าใครว่างๆอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับสู้ๆนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับฝากละครคุ้งเสน่หาด้วยนะครับ เมื่อวาน แสดงเป็นตอนแรกสวัสดีครับครูครูดำนะครับ อยากเข้าไปฝึกซ้อมกับครูมากฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของครู นะครับ ตอนนี้ลูกยังมีซิกแพคอยู่เลยนะครูนะ คุยกับครูไว้แล้วว่าปั้นซิกแพคให้ครูนะ ให้ครูซ้อมคิวบูให้ ว่างๆเข้าไปหาครูนะครับครูดำ ช่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานลิเกครับ สวัสดีน้องบิงนะครับน้องแน็กเป็นไงบ้างน้องแน็กหายดีหมดแล้วครับตอนนี้ พี่เกสที่คู่กับพี่โน่รักอ๋อน้องเกรซนะครับน่ารักนิสัยดีด้วยนะครับ หล่อมากๆขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับทุกๆคนเลยที่เข้ามาชมกันนะครับ หนูดูพี่โน่เล่นละครคุ้งเสน่หาอ๋อขอบคุณมากเลยครับตอนนี้สามารถดูรีรันย้อนหลังได้นะครับที่บักกะบูหรือว่าพิมพ์เข้าไปว่าดูคุ้งเสน่หาย้อนหลังตอนนี้นะครับดูได้แล้วนะครับ แน็กกี้จะมีหนังครับแม่ สามสิบมิถุนายนนี้นะครับฉายทุกโรงภาพยนตร์มนรักวัวชนนะครับของแน็กกี้ นะ ได้เลยพรุ่งนี้ใครว่างๆมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับที่ปทุมวัดอะไรนะพ่อไม่รู้
น้อยกว่าหมู
จำไม่ได้ครับ นะครับผม จันทร์ถึงศุกร์ หกโมงสี่สิบห้า นะครับอยากให้ดูสดกันนะ จะได้แบบว่าอัปเดตแบบ ไปพร้อมๆกันแล้วก็ ช่วงรีรันก็จะมีตอนเที่ยงคืน ปยุนสวัสดีครับปยุนได้ดูหลานเปล่า พรุ่งนี้หนูไปโอเคครับเจอกันมาถ่ายรูปกัน นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับชอบนี่น้องแสดงละครอ๋อขอบคุณมากครับแม่รัตนานะครับ พรุ่งนี้วัดลาดบัวหลวงใช่ ดีใจมากๆครับที่น้องโน่อ๋อขอบคุณมากเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับรับรองว่าเรื่องนี้แบบสนุกมากสนุกมากๆเลย ขนาดว่าถ่ายกันก็ยังแบบสนุกแล้วอ่ะพอยิ่งตัดต่อออกมา สนุกมาก เดือนหน้า พวกผมจะไปอัดเทปชิงช้าสวรรค์แล้วดีใจอ๋อสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ วันที่เก้าไป อ๋อครับผมตัวจริงหล่อกันจริงอ๋อขอบคุณมากๆเลยครับ พี่สาว เมื่อวานดูสดแต่เหมือนมันกระตุกกระตุกอ๋อครับผมเมื่อวานน้องก็ดูสด สวัสดีครับพี่สาวแจ็คนะครับได้ดูน้องได้ดูละครน้องเปล่าดูย้อนหลังได้นะ สวัสดีพี่เต้ วันนี้น้องแน็กไปงานน้องแน็กไม่ได้มานะครับ คิดถึงมากๆเหมือนกันครับแม่ขอบคุณนะครับ โอเควันนี้โนมาทักทายแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะไปงานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมละครคุ้งเสน่หานะครับหกโมงสี่สิบห้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ฝากติดตามกันด้วยหรือว่าใครดูไม่ทันก็อยากให้ดูสดมากกว่า ส่วนรีรันก็จะตอนเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ฝากติดตาม ทุกๆผลงานเลยนะครับตอนนี้ก็ สีดาก็ฉายในช่อง True บ่อยนะครับฉายบ่อยมาก เราก็ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างบางทีเพราะมันต้องดูสดนะครับ แล้วก็ไปดูย้อนหลังในเว็บ Quick Query อะไรสักอีก Quick Quick อะไรสักอย่างไม่รู้ อีหลาเอ๋ยนะครับ ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีละคร อ่าเจ้าหญิงหลงยุคด้วยนะครับ เจ้าหญิงช่องเก้า นะครับผม สีดาตำนานรักลงคู่ สนุกมากโอ้ยขอบคุณมากเลยครับกำลังจะกินข้าวแล้วก็ไปงานสวัสดีครับพี่เจี๊ยบบ้านแหลมนะครับขอให้เรตติ้งปังๆได้เลยขอบคุณมากเลยพี่สาวตัน ถ้าอยากให้เรตติ้งปังๆช่วยกันติดตามนะครับดูสดกันแล้วก็ฝากคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเจอโน่ที่ไหนนะไม่ว่าแบบตามรูปตามเพจต่างๆโพสต์ต่างๆเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเขาเริ่มเริ่มโปรโมทเยอะมาก เดี๋ยววันที่สามสิบโน่ก็จะไปโปรโมทที่ช่องนะครับ แล้วก็จะมีไปรายการ อ่า รายการ รายการช่องเจ็ดซุปตา ซุปตา อะไรซุปตาอะไรสักอย่างของพี่นีโน่ นะครับ เดี๋ยวมีไปโปรโมทหลายที่นะครับก็ฝาก ติดตามนะครับแล้วก็ฝากไปคอมเมนต์ ไปไลค์แล้วก็พูดคุยให้กำลังใจโน่ด้วยนะครับผมในในทุกๆช่องทางนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ติดตามที่รักกันนะครับที่ support กันพรุ่งนี้หากว่าใครว่างไปชมกันที่ปทุม นะครับ โอเคครับลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์สด เรื่อยๆแล้วก็ฝาก TikTok ด้วยกำลังจะกลับมาถ่าย TikTok กันอยู่ นะครับเรื่อยๆนะครับผมฝาก ติดตาม TikTok ด้วยนะครับผมอะไรนะพี่สันดานบอกแม่ด้วยดูลูกด้วยนะพี่สันดาน สวัสดีครับพระเพนนะครับ แล้วเจอกันลงไปแล้วบ๊ายบาย